ครม.มีมติให้กระทรวงเกษตรนะครับได้นำงบประมาณไปช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งขณะที่นายกรัฐมนตรีก็กำชับทุกกระทรวงให้เร่งช่วยเหลือประชาชนครับติดตามกับคุณพิษณุแป้นวงมีรายงานสดเข้ามาครับ
ทั้งนี้นะครับจะเป็นการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ชุมชนและตำบลต่างๆใน 58 จังหวัดด้วยกันครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นได้มีมติให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมนำงบประมาณ 3,000 ล้านบาทสำหรับแก้ปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ชุมชน 3,052 ตำบลใน 58 จังหวัดโดยให้ไปช่วยเหลือเกษตรกรในการจ้างงานในพื้นที่ให้ได้ร้อยละ 30 ของงบประมาณที่ได้เช่นการขุดบ่อตำบลละ 1 ล้านหวังสร้างเงินหมุนเวียน 2.4 ล้านล้านบาทเพื่อให้มีน้ำสำหรับในการอุปโภคบริโภคทั้งนี้ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปหารือกับกระทรวงมหาดไทยเพื่อไม่ให้เกิดการซ้ำซ้อนและผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้รับผิดชอบโครงการในขณะที่นายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยว่าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นายกรัฐมนตรียังได้ขอให้ทุกกระทรวงไปหาแนวทางในการให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยที่มีปัญหาเรื่องปากท้องหลังภาวะค่าครองชีพสูงขึ้นให้มีการกินดีอยู่ดีมากขึ้นจากเดิมขณะที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยืนยันการโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดว่าเป็นการย้ายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารราชการแผ่นดินและเป็นการสลับตำแหน่งในระดับเดียวกันเท่านั้น ขณะที่เลขาสมช.ก็ยืนยันนะครับว่าทางสมช.นั้นไม่เกี่ยวข้องกับการที่นายสิงห์ทองบัวชุมถูกเชิญตัวไปเพื่อที่จะปรับทัศนคติครับคุณรณภพครับ